โครงการ Floating City Line คือแนวคิดสร้างเส้นทางขนส่งผู้โดยสารและการพัฒนาเมืองลอยน้ำที่เชื่อมระหว่างจังหวัดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งจะผสมผสานการเดินทางทางน้ำร่วมกับโครงสร้างที่อยู่อาศัย ระบบสาธารณูปโภค และแหล่งชุมชนท้องถิ่นจุดประสงค์คือเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรบนถนน เพิ่มความยืดหยุ่นและสร้างอารมณ์ใหม่ให้กับชีวิตในเมือง โครงสร้างหลักของโครงการแบ่งเป็น สาม ส่วน คือ หนึ่ง เส้นทางเดินเรือแอร์บัสเรือโดยสารไร้คนขับขนาดกระทัดรัด ที่แล่นบนรางใต้น้ำมีระบบกำหนดเวลาอัตโนมัติเชื่อมจุดสำคัญในกรุงเทพมหานครตลอดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา สอง แพลตฟอร์มลอยน้ำซึ่งทำหน้าที่เป็นท่าเรือและจุดเชื่อมต่อกับระบบขนส่งอื่นๆ เช่นรถเมล์แอร์พอร์ตลิงก์รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที หรือ เอ อาร์ แอล สาม อาคารพักอาศัยบนแอร์ลอยน้ำที่ผสมระหว่างที่อยู่อาศัยออฟฟิศและพื้นที่ค้าขายเป็น community hub ของท้องถิ่น ในส่วนของการเดินทางระบบนี้ออกแบบให้มีความรวดเร็ว และยั่งยืนเพราะใช้พลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ไม่ปล่อยมลพิษทางอากาศลด carbon footprint สำหรับความถี่รอบเรือคาดว่าจะมีทุก ห้าถึงสิบ นาที และความรวดเร็วเทียบเท่ารถไฟฟ้า แต่วิวทิวทัศน์ริมแม่น้ำจะต่างกันโดยสิ้นเชิง นอกจากนี้ยังมีระบบรักษาความปลอดภัย เช่นเซ็นเซอร์ป้องกันการชนสัญญาณเตือนภัยฉุกเฉินควบคุมผ่านศูนย์กลางอัจฉริยะ ด้านความท้าทายโครงการจำเป็นต้องได้รับการอนุมัติด้านสิ่งแวดล้อม ต้องประสานกับหน่วยงานริมฝั่งกับชุมชนดั้งเดิม เช่นการใช้ที่ดินการจัดการน้ำและแนวปะการังในแม่น้ำ นอกจากนี้ค่าใช้จ่ายโครงการค่อนข้างสูง จึงต้องอาศัยการลงทุนระยะยาวจากภาครัฐและเอกชน เมื่อโครงการสำเร็จจะช่วยลดความแออัดบนถนนสายหลักของกรุงเทพมหานคร เพิ่มตัวเลือกการเดินทางหลากหลาย และสร้างสถานที่ใหม่ๆให้กับกิจกรรมริมแม่น้ำ เช่นตลาดชุมชนลอยน้ำร้านอาหาร และพื้นที่สันทนาการเพิ่มโอกาสการท่องเที่ยวในจีนยุโรปและภูมิภาคอาเซียน โดยสรุป สายเมืองลอยน้ำ สองพันยี่สิบหก คือแนวคิดขนส่งแนวใหม่ผสานกับการพัฒนาเมืองลอยน้ำที่เน้นความยั่งยืน มุ่งแก้ปัญหาจราจรมลพิษและตอบโจทย์วิถีชีวิตยุคใหม่ ถ้าโครงการนี้สำเร็จจะกลายเป็นต้นแบบของเมืองลอยน้ำในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จบแล้วครับสำหรับคลิปวันนี้หากทุกคนชอบฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปออโต้วอลวิสอเดลี่ตอนหน้าเราจะมี